สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา นายเสรีสุวรรณภานนท์บอกถึงกระแสข่าวที่มีสวบางกลุ่มเรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีว่าตนไม่ทราบข้อเท็จจริงและไม่ทราบตัวตนว่าสวเป็นใครอย่างไรก็ดีตนไม่เชื่อว่าเรื่องดังกล่าวจะเป็นจริงเนื่องจากการซื้อเสียงสวเพื่อแลกโหวตนั้นไม่ใช่จะเกิดแค่วงเล็กๆเพราะต้องได้เสียงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เสียงหากเขาจะซื้อแค่ สิบถึงยี่สิบ เสียงจะไม่สามารถการันตีว่าจะได้รับเสียงโหวตที่เพียงพอตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดคือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงโดยขณะนี้ฝั่งแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่มีเสียง สามร้อยสิบเอ็ด เสียง ยังขาดเสียงอีกประมาณ เจ็ดสิบ เสียงดังนั้นหากทำจริงตนเชื่อว่าจะมีการบันทึกหลักฐานไว้คงไม่ยอมให้การจ่ายผลประโยชน์มูลค่ามหาศาลกันฟรีๆหรือไร้หลักฐาน ข่าวที่ออกมาผมมองว่าไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้นและยิ่งสวเองไม่เป็นผลดีแน่นอนเพราะคนที่จะโหวตนั้นต้องถูกจับจ้องและมองว่ามีผลประโยชน์หรือเป็นไปตามกระแสข่าวหรือไม่ ส่วนสวจะหารือร่วมกันก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายเสรีบอกว่าคงมีการพูดคุยแต่เป็นแบบธรรมชาติและเป็นปกติอีกทั้งสัปดาห์หน้า สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมสวจะมีการประชุมหลังจากที่มีการเปิดสมัยประชุมสภาแล้ว ส่วนทิศทางการโหวตนายกรัฐมนตรีส่วนตัวยืนยันจุดเดิมหรือไม่นายเสรีบอกว่าไม่ใช่ว่าตนจะยืนยันจุดเดิมหรือไม่แต่พรรคก้าวไกลและนายพิธาริมเจริญรัตน์ควรแสดงจุดยืนหากไม่ยอมถอยเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตนจะไม่ถอยเช่นกัน ก่อนหน้านี้สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภานายเสรีสุวรรณภานนท์พร้อมด้วยนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา เปิดเผยหลังรับยื่นหนังสือจากกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันและกลุ่มรามคำแหงรักสถาบันกรณีพรรคก้าวไกลจะเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยนายเสรีบอกว่าเรื่องการโหวตคงต้องดูอีกหลายๆเรื่องส่วนการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถือเป็นเรื่องหลักและสำคัญในวุฒิสภาแม้จะยังไม่มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาส่วนใหญ่ที่ได้มีการพูดคุยกันก็ให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารประเทศอีกทั้งยังเสนอแนวทางการแก้ไขกฎหมายที่กระทบกับพระราชอำนาจ ด้านนายสมชายบอกว่าตนไม่เชื่อว่า สิบสี่ ล้านเสียงจะต้องการให้มีการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือกระทบต่อการล้มล้างรัฐธรรมนูญและร่างใหม่ในหมวดหนึ่งและหมวดสองซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติเราพยายามสื่อสารกับพรรคก้าวไกลอยู่แล้วว่าให้ลดเพดานเรื่องนี้ลงเพราะมีผลกระทบต่อความสงบสุขของประเทศสวได้แสดงเจตนารมณ์หลายครั้งว่าเรื่องเหล่านี้นำไปสู่ความขัดแย้งเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองควรแก้ปัญหาในสภาง่ายที่สุดอย่าไปละเมิดหรือเอามาหาเสียงและไปกระทบกับพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ไม่ได้เลือกแม้กระทั่งกลุ่มที่เลือกเองก็ไม่ได้เห็นด้วย ขอฝากไปยังพรรคก้าวไกลว่าเรื่องนี้เลิกไปเถอะแล้วไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องที่เขาฝากความหวังมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องเศรษฐกิจที่เขาอยากได้ในสามร้อยนโยบายมีสองร้อยเก้าสิบกว่านโยบายที่เขาอยากได้จากที่ไปหาเสียงไว้ นายสมชายบอกว่าตนได้ฟังการแถลงร่วมตนยิ่งหนักใจเพราะมีการยกระดับในเรื่องวันชาติการสนับสนุนเรื่องการทำประชามติรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีการเมืองโดยเฉพาะมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาอยู่ทำไมไม่ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมว่าไปหรือการแก้ไขกฎหมายบางประการที่เกี่ยวกับความมั่นคงตั้งแต่เลือกตั้งมาจนถึงวันนี้ตนยังไม่เห็นการแก้ไขนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหรือปากท้องให้พี่น้องประชาชนได้อย่างไรสวก็รอฟังอยู่ เรื่องนี้เราขอให้ลดเพดานลงถ้าลดได้เราก็เดินหน้าประเทศได้แต่ถ้าเราเดินต่อยิ่งเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปเรื่อยๆก็นำไปสู่ความขัดแย้งแล้วก็ทำให้สวไม่สบายใจมากขึ้นในการโหวต ส่วนการที่สวให้พรรคก้าวไกลยอมถอยเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะรวมถึงเรื่องวาระการนิรโทษกรรมคดีการเมืองด้วยหรือไม่ นายเสรีบอกว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่เรื่องของการเสนอแก้กฎหมายแต่เป็นกระบวนการที่จะช่วยเยาวชนที่ถูกคดีในปัจจุบันซึ่งพวกเราไม่ได้มีอะไรขัดข้องเพราะเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไปให้ท้ายหรือมีนักการเมืองไปสร้างปัญหายุยงให้เด็กกระทำผิดจนเสียอนาคต เมื่อปัญหาเกิดขึ้นแนวทางที่จะหาทางออกได้คือการนิรโทษกรรมซึ่งทำให้เด็กเห็นว่าหากมีการนิรโทษกรรมแสดงว่าการที่กลุ่มเด็กๆทำไปนั้นถูกหลอกใช้ตกเป็นเครื่องมือจะได้ไม่กระทำอีกเพราะสังคมไทยพร้อมให้โอกาสทุกคนอยู่แล้วแต่หากเป็นการเสนอแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองยืนยันว่าไม่เห็นด้วยและไม่โหวตผ่านอย่างแน่นอน ด้านนายสมชายกล่าวถึงการเสนอวาระนิรโทษกรรมว่ายังไม่ชัดเจนว่ามีคดีอะไรรวมคดีอื่นๆเช่นการทุจริตคอร์รัปชันทางการเมืองหรือการเผาทำลายต่างๆทางการเมืองด้วยหรือไม่ต้องเอารายละเอียดให้ชัดเจนส่วนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองตนมองว่ากฎหมายไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะคนไปแจ้งความสุดท้ายสำนวนก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการและศาลที่ทำรวมถึงมีกระบวนการพิจารณาต่างๆศาลก็มีเมตตาให้ประกันแต่ก็มีคนยุยงให้มีการกระทำเรื่อยๆตนจึงมองว่าจะต้องเอาผิดคนยุยงด้วย ผมคิดว่าการปลุกปั่นเพื่อต้องการที่จะดันให้สังคมไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้นต่อสถาบันและอาศัยเงื่อนไขที่อ้างว่าจะมีการนิรโทษกรรมให้ก็จะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลายมากขึ้น และจะสอดรับกับสิ่งที่พวกคุณเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ฐานความผิดที่ลดลงไปกว่าบุคคลทั่วไปเราเสนอไปแล้วว่าให้ลดเพดานลงเพราะมันกระทบต่อความไม่สงบสุขของประเทศ มีคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณเยอะมากมากกว่าคนที่คุณเลือกคุณอีก นายสมชายบอกว่าเราเห็นด้วยที่ได้เสียงจากประชาชนมาและมีความคิดสมัยใหม่ในเรื่องเศรษฐกิจเทคโนโลยีแต่ขอเรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะประเทศไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยหากยังวนอยู่แบบนี้ประเทศก็จะไปไหนไม่ได้ซึ่งในส่วนตัวตนยังมองว่าเรื่องนี้ยังไม่ผ่านไม่เห็นด้วยและจะไม่โหวตให้ผ่านจนกว่าจะมีการแถลงที่ชัดเจนพูดต่อสาธารณะว่าจะลดเพดานให้สังคมเดินต่อไปได้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ